ลูกลิงฉี่
ตรงไหน
ดี
ดีนะ
ดีนะ ลูกลิงฉี่ตรงไหนดีนะ
ลูกลิงปวดที
ลูกลิงปวดฉี่ จะฉี่ ตรงไหนดีเนาะที่ไหนจะเหมาะตรงไหน
ดี
จะดี
ใจดี
ฉี่ข้างกอง
ดี
ฉี่
กองหางกองกายได้ไหม
ข้างกองทรายได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
จุจุ
ดูไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
ฉี่ลงตรง
พี่ไม่ได้
ฉี่ลงตรงพื้นได้ไหม
ไม่ได้
จุจุ
จุจุไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
ฉี่ในสวนนี้
ไหน
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ จุจุ
จุจุไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
อ๋ออ๋อนั่นดีที่สุด ลูกลิงวิ่งจูดปวด
เจ็บปวดฉี่
ต้องฉี่ใน
ห้องน้ำไป
ต้องฉี่ในห้องน้ำนะ ถูกต้องและจะใช่ละดี
ดีดี
ดีดี เจี๊ยกเจี๊ยกลูกลิงเก่งเก่งรีบถอด
ขอกางเกง
ฉี่เองทันที ฉี่แล้วกดปุ่มชัก
โค
น้ำจูดไหลโจ๊กล้าง
ล้างฉี่ล้างฉี่
ล้างฉี่ล้างฉี่ เสร็จสับจับ กางเกง
ฉี่
ใส่ทำดีทำได้ทำเองเก่ง
ดึง
เก่งไหม เก่งนี่ ล้างมือเช็ด เช็ดนะคะ
เช็ด
ล้างมือเช็ดมือจนแห้ง ลูกลิงยิ้มแฉ่ง อารมณ์ดี
ดีดี
ดีดี ลูกลิงเขาฉี่ที่ไหนคะ เขาฉี่ที่ไหนนะ
เนี่ย
เขาฉี่ที่กองทรายหรือเปล่าคะ
ไม่
ฉี่กองทรายได้ไหม
ไม่
ฉี่ในสวนได้ไหม
ไม่ได้
ต้องฉี่ที่ไหนนะ
เนี่ย
นี่คืออะไร
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ